กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะ ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะ โอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะ ถือโอกาสที่ดีๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับ FC ผู้เข้ารับชมติดตามทางช่องยูทูบของโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับสิมาสอนนะครับเรื่องความฝันนะครับให้พี่น้อง FC นะครับเนาะ นะครับ ผู้เข้ารับชมติดตาม สิเป็น FC บ่แม่น FC ก็ตามซ่างนะครับเนาะ สามารถเข้ารับชมติดตามรับฟังได้นะครับเนาะ นะครับ มาสอนความฝันให้ฟังเด้อนะครับ ช่วงแพ็คผักแพ็คหมี่นะครับ มื้อนี้สิไปขายของพี่น้องนะครับ ขายแหนมคลุกครับมื้อนี้ครับ แหนมคลุกกินกับผักสลัดสดๆเด้อนะครับ ครับ สะระแหน่สดๆมื้อนี้ครับ นางเลิศบ่มีพี่น้องนะครับ พริกทอดหอมๆครับ หนังหมูร่อนๆนะครับ ใส่ถั่วขั่วไม่ห้วยนะครับเนาะ นะครับ แหนมที่ได้ทอดก็กรอบนอกนุ่มในนะครับ รสชาตินะครับ พอกินพอดีพองามนะครับเนาะ นะครับ ในราคานะครับ สำรวมแล้วในราคาโรงงาน ราคาบ้านเฮานำท่งนำนานะครับเนาะ นะครับ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้นะครับ ตัดไปทั้งเรื่องนะครับเนาะ มื้อนี้สิมาสอนความฝันนะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ฝันนะครับเนาะ ฝันแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับเนาะ ว่าสิลงคลิปนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสที่ดีๆนะครับเนาะ ได้มาลงคลิป อาจสิบ่พูดคุยนานส่ำใดเด้อนะครับ เรียนแจ้งนะครับ ให้พี่น้องได้รับทราบทั่วถึงกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝันว่านะครับเนาะ โอเออุดรพาเพลินฝันว่านะครับ ผู้เฒ่านะครับ ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะนะครับ สองคนนะครับ คันสิคิดว่าเปรียบเปรยว่าตายายปู่ย่าก็ได้นะครับเนาะ นะครับ เฒ่าแล้วนะครับ เขาในความฝันนะครับ ของโอเออุดรพาเพลิน ฝันว่าเพิ่นมาขอเงินนะครับเนาะ มาขอเงินนะครับ ของโอเออุดรพาเพลิน โอเออุดรพาเพลินก็ตามความฝันเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็จกให้นะครับ 20 บาทนะครับเนาะ แล้วเพิ่นก็หายไปนะครับ คาหน้าคาตานะครับ พอเจ้าของลืมตาขึ้นมานะครับ ก็รู้ว่าเจ้าของฝันนะครับ ขนคิงลุกหยาบๆ พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านหลาย สารเนาะ เพิ่นว่า ความฝัน มันก็คือความฝันนะครับ ผู้ลางคนเนี่ย ฝันร้ายกลายเป็นดี ฝันดีกลายเป็นร้ายเนี่ยก็มีนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นว่านะครับเนาะ ที่โอเออุดรพาเพลินไปขายของเมื่อวานนี้ เพิ่นว่า ว่าเพิ่นมาบอกเลขบ่เนาะ เพิ่นว่า ผู้เพิ่นซื้อของนะครับ ทางอำเภอเพ็ญเมื่อวานเนี่ยเนาะ นะครับ ก้ำกึ่งแล้วอำเภอเมืองอุดรนะครับ ที่ได้ไปเมื่อวานนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพ่อพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ ก็ฮอดแต่เริ่มขายนะครับ ฮอดแต่แล้วการแล้วงานเด้อ แล้วงานบุญทางบ้านทางเรือนนะครับเนาะ ของโอเออุดรพาเพลินไปแล้วกันนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ฮอดแต่ได้ขาย 2-3 มื้อพี่น้องนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเด้อพี่น้องผู้อุดหนุนนะครับซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับเนาะ แม่นอุยอุดรพาเพลินที่ไปไสนะครับพอพี่น้องก็ได้อุดหนุนซอยนะครับเนาะโดยดีซื้อมานะครับเนาะ ทางอำเภอเผืออำเภอเพ็ญอำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับเนาะนะครับลงการโรงงานน้ำของน้ำปลานะครับเนาะทุ่งน้ำนา ที่อุดรพาเพลินได้ไปพี่น้องได้อุดหนุนซอยนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆอีกครั้งเลยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับนะขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ อันนี้ก็สิเปิดไฟทางหลังว่าแม่นนะพี่น้องนะครับช่วงหลังครัวนี่มันมืดเด้อนะครับเลยเปิดไฟตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ2โมงกว่าๆนะครับเนาะนี่ก็3โมงก็ ขอเรียนแจ้งนะครับเนาะรถที่ได้ขับไปขายของนะครับเนาะนะครับ อาจสิเปลี่ยนขั้นขาวเนี่ยนะครับขั้นขาวอาจสิเปลี่ยนนะครับ ทะเบียนนะครับ1929นะครับขอนแก่นนะครับเนาะนะครับขั้นขาวนะครับเนาะที่ได้อุยเราเพื่อนได้ขับไปขายของนะครับขั้นเก่าขั้นหลังกะ1กชนะครับ9990นะครับเนาะนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนะครับดาวขั้นขาวนี่สิเรียนแจ้งอีกรอบเดี๋ยวเมืองทะเบียนก่อนครับบ่แน่ใจพี่น้องนะครับ เมืองทะเบียนอีกครั้งครับ ครับสิได้สับเปลี่ยนกันไปสองคันเด้อนี่คือมาเรียนแจ้งนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับรับทราบทั่วถึงกันสำหรับพ่อพี่น้องนะผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับเนาะ สิเป็นทางอำเภอเมืองอำเภอ ผืออำเภอเพ็ญอำเภอกุดจับก็ดีหลายตำบลหลายหมู่บ้านที่พวกพี่น้องได้อุดหนุนนะครับสิเรียนแจ้งว่านะครับเนาะบางมื้อก็สิเอานะครับ รถคันนะครับ1929นะครับเนาะนะครับ1929ขอนแก่นนะครับคันสีขาวนะครับเบียบนะครับ ได้ไปขายของนะครับบางมื้อก็สิเป็น ตองเก้านะครับนำถ่ายโดย01กชนะครับอุดรธานีนะครับเนาะนะครับเรียนแจ้งเพื่อรับทราบไปนะคลิปนี้นะครับเนาะนะครับ ก็ว่าสิบ่เว้าพูดคุยหลายพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ อยู่ประมาณนะครับบ่ถึง10นาทีนะครับเนาะนะครับสรุปง่ายๆสำรวมมือแล้วนะครับเนาะนะครับ ก็มาเรียนแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเนาะนะครับ ก็ได้ไปค้าไปขายเมื่อวานนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับที่พวกพี่น้องอุดหนุนซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับเนาะนะครับ ก็แล่นใส่ช่วงนะครับ4โมงนะครับ5โมงนะครับเที่ยงบ่ายนะครับบ่าย1บ่าย2นะครับอาทิตย์ราชาเนี่ยก็บ่าย3ประมาณนะครับเนาะในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับเนาะนะครับพออยู่พอกินนะครับราคาเป็นกันเองนะครับเนาะนะครับ บ่ได้บ่มีก็อุยเนาะเพิ่นก็ลดให้อยู่ให้กินนำนะครับเนาะนะครับฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับอยู่นำกันโดนๆพี่น้องนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะวิวดอนผ้าพื้นนะครับสิขอสรุปคลิปนะครับ สั้นๆนะครับโดยคำว่านะครับ กราบสวัสดีครับ โอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินกันเลยนะครับ ครับผม อันนี้คือมาเรียนแจ้งเด้อพี่น้องนะครับ รถที่ไปขายของแล้วก็เวลาที่ออกไปนะครับเนาะ นะครับ ขายในราคาโรงงาน ราคาบ้านเราตามท้องทุ่งนานะครับ น้ำโคกน้ำปลานะครับเนาะ พออยู่พอกินพอดีพองามนะครับ ราคาเป็นกันเองแบบพอเพียงพอเพียงกันแหละนะครับ กราบสวัสดีครับ อีกรอบแล้วครับ โอเคครับผม โอเคครับ ครับผม